สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง เช่น หอคอยปีศาจ หรือมาโตติปิลา ถูกเชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกและจักรวาล เป็นพอร์ทัลที่ชาวดวงดาวใช้เดินทางไปมา ซึ่งตำนานนี้มีมาก่อนหนังเรื่อง Close Encounters นับพันปี คำทำนายที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งมาจากเผ่าโฮปี คือเรื่องราวของ Blue Star Kashashina จิตวิญญาณแห่งดวงดาวที่จะปรากฏตัวเป็นแสงสีน้ำเงินบนท้องฟ้า เป็นสัญญาณเตือนถึงการสิ้นสุดของโลกยุคที่ สี่ และการเริ่มต้นของยุคใหม่ ตุ๊กตาคาชาชิน่าที่ใช้ในพิธีกรรมไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการ แต่ถูกสร้างเลียนแบบรูปลักษณ์ของผู้สอนจากฟากฟ้า บางตัวมีหมวกทรงกลม มีดวงตาเดียว หรือมีเขาที่ดูเหมือนเสาอากาศสื่อสาร ในพิธีเต้นรำเพื่อบูชาดวงดาว พวกเขาเชื่อว่าพวกเขากำลังส่งสัญญาณกลับไป บอกให้เหล่าบรรพบุรุษรู้ว่า พวกเขายังคงรักษาคำสอน และยังคงดูแลพระแม่ธรณีตามที่ได้รับมอบหมาย แม้ในปัจจุบัน เขตสงวนของชาวอินเดียนแดง ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ สูงที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา สำหรับคนนอกมันคือปรากฏการณ์ประหลาด แต่สำหรับคนที่นั่นมันคือเรื่องปกติธรรมดาเหมือนเห็นเพื่อนบ้านมาเยี่ยม ความเชื่อเรื่องเด็กแห่งดวงดาว หรือ Star Children ยังคงอยู่ เด็กที่มีความสามารถพิเศษ และมีดวงตาที่ลึกซึ้งเกินวัย ถูกเชื่อว่าเป็นลูกหลานที่สืบสายเลือดมาจากผู้มาเยือนเหล่านั้น สารสำคัญที่ชาวดวงดาวทิ้งไว้ไม่ใช่เทคโนโลยีการทำสงคราม แต่คือคำเตือนเกี่ยวกับการดูแลโลก หากมนุษย์ทำลายสมดุลของธรรมชาติ พวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อช่วยเรา แต่เพื่อชำระล้างโลก บางทีเราอาจจะต้องหยุดมองหาเอเลี่ยนในฐานะสัตว์ประหลาดที่จะมาบุกโลก และเริ่มรับฟังตำนานเก่าแก่ที่บอกเราเสมอว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และเราไม่เคยอยู่ลำพัง